สวัสดีครับผมพบกับครูใหญ่พุงแตกครับวันนี้มา โซ้ย นะครับผัดหมี่ ตำป่าครับตำป่า ไข่แล้วก็ไก่นะครับที่ขาดไม่ได้นะครับภรรยาจะรู้ดีก็คือหอยปังนะครับ หอยปัง นะ อะไร จัดเลย คำแรกเลย มา ดูครับ หอยปังครับหอยปัง มา ทีเด็ดเดี๋ยวมาพี่ มา ทีเด็ด นะวันนี้วันพัด จำก่อนนะแล้วแรก ทอดไก่ครับ ไก่หรือ มีไก่ ไก่ทอด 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 เมื่อ วันนี้ ผัด ผัก ผัดความมีบ้านๆ โดนใจ ไข่เข่าครับไข่เข่า ขอถุงหน่อยลูกเบี้ย Thank you มันนี่มีมือควบคุมกล่องมาเบิ่งซอยนะ อาจารย์บกเกิล อาจารย์บกเกิล ไม้ปังสองกล่องบุละ ยันบอิ่มเมียบอก วันนี้เป็นหยุดสุดสัปดาห์ครับไม่ได้ไปโรงเรียน นะ บ่เห็น มา เนี่ย ตามเลือด ผัดหมี่บ้านๆ ไก่ทอดครับ ไก่ทอดที่ตลาด ชิวๆ มื้อนี้มันฝนตกนะ ฝนตกริน กินแบบชิวๆครับ แฟนคลับหลายเหลือเกิน อยู่อ้อมอ้อมแอมแอม เริ่มมันเบิดได้ไก่เนี่ย ซื้อมาต้องคุ้มครับ ข้าวเหนียวร้อนๆ นะ อย่าลืม ร้อนครับ เอาน้ำจิ้มน้ำแดง เนาะ อย่าลืมครับ มีแคบหมูด้วย ตำแคบหมู มีหอย หอยสาลี่ ผมมักเอิ้นหอยสาลี่ <laughs> ยองทาฮ้อนครับ โอ้ ตำบักหุ่งบ่ฮ้อนเนาะ <laughs> ครับ อะไร หอยปัง ดูครับ ผู้ชมครับ ดูหน้ามันดู ผมไม่เอาตาออกนะ ผมใส่จวดเลย โอเคครับ เจอกันครับ สวัสดีครับ แค่นี้แหละ